30 30 30 10คือสูตรพลิกชีวิตของเกษตรกรไทย พี่น้องชาวนาชาวสวนชาวไร่ จำสูตรเด็ดนี้ไว้ ใช้สิ่งเป็นทางความยั่งยืน
สิ่งที่ในหลวง คิดไว้ให้เรานั้นเป็นเรื่องที่มีเหตุผล เพราะตรงนี้นี่
ประยุกต์หลัก
4 คืน 5 วันนะครับนี่อยากจะบอกว่าความคิดเป็นกระดุมเม็ดแรกนะครับ ความคิดเป็นกระดุมเม็ดแรก ถ้าเราคิดถูก
เป็นส่วนให้
การกระทำก็จะถูก ผลที่เกิดขึ้นก็จะถูก
พอ
เพราะที่สำคัญที่สุดของคนก็คือความคิด
สวนไร
เหตุผลโดยเอาความรู้ ถ้าเรามีความรู้
แบบที่เรียก
ความภูมิคุ้มกันจะเกิด เหตุผลจะเกิด
โคกหนองนาโมเดล
ความพอเพียงจะเกิด ถ้ามีคุณธรรมด้วยยิ่งเกิดเร็วขึ้น
โคกหนองนาเน้นดินน้ำเพื่อชีวิต สร้างคุณภาพชีวิต พิชิต ความยากจนทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงเพื่อปวงชน น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนองนาโมเดล ที่โคกปลูกไม้ห้าระดับ ไม้สูงไม้กลางสลับไม้ต่ำไม้เตี้ยไม้ใต้ดินแม้หนองน้ำยังเป็นที่ทำกินกุ้งหอยปูปลามีสิ้นมีพืชน้ำได้ชื่นใจ ทฤษฎีใหม่คือทางรอดของชีวิต ฟื้นฟูเศรษฐกิจ และสังคมขึ้นใหม่ สืบสานรักษาต่อยอด ศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเน้นดินน้ำเพื่อชีวิต สร้างคุณภาพชีวิต พิชิต ความยากจนทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงเพื่อปวงชน น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนองนาโมเดล ที่โคก ไม้ห้า พ่อหลวงเพื่อปวงชน น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนองนาโมเดล ที่โคกปลูกไม้ห้าระดับ ไม้สูงไม้กลางสลับไม้ต่ำไม้เตี้ยไม้ใต้ดินแม่หนองน้ำยังเป็นที่ทำกินกุ้งหอยปูปลามีสิ้นมีพืชน้ำได้ชื่นใจ ทฤษฎีใหม่คือทางรอดของชีวิต ฟื้นฟูเศรษฐกิจ และสังคมขึ้นใหม่ สืบสานรักษาต่อยอด ศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล สืบสานรักษาต่อยอด
ของเรา เป็นไทยอยู่ได้
เป็นไทยอยู่ได้
จนถึงตัวเราทุกวันนี้
จนถึงตัวเราทุกวันนี้
เพราะบรรพบุรุษของเรา
เพราะบรรพบุรุษของเรา
เอาเลือด
เอาเลือด
เอาเนื้อ
เอาเนื้อ
เอาชีวิต
เอาชีวิต
และความลำบากยากเข็ญเข้าแลกไว้
และความลำบากยากเข็ญเข้าแลกไว้
เราต้องรักษาชาติ
เราต้องรักษาชาติ
เราต้องบำรุงชาติ
เราต้องบำรุงชาติ
เราต้องรักษาแผ่นดิน
เราต้องรักษาแผ่นดิน
ด้วยการทำเกษตรอินทรีย์
ด้วยการทำเกษตรอินทรีย์
เราต้องสร้างเศรษฐกิจพอเพียง
เราต้องสร้างเศรษฐกิจพอเพียง
ให้สามารถพึ่งตนเอง
ให้สามารถพึ่งตนเอง
และสร้างความมั่นคงใหม่
และสร้างความมั่นคงใหม่
ให้แก่แผ่นดินไทยให้จงได้
ให้แก่แผ่นดินไทย
ชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล สืบสานรักษาต่อยอด ศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล